ตอนนี้ผมทำคลิปผมยังไม่หายเหนื่อยเลยเดี๋ยวผมจะพากย์เสียงแบบเหนื่อยๆ นะครับสวัสดีครับทุกคนเราจะมาไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรกันนี่คือสภาพอากาศอุณหภูมิ 40 องศา ร้อนมากวันนี้ผมเกือบเสียชีวิตนะแค่ระยะ 50 กิโลเองโอ้โห
ตอนนี้ตี 5นะครับ 18 นาที นะครับเราวิ่งตั้งแต่วันเสาร์3 ทุ่ม นะครับวันนี้วันอาทิตย์ตี 5ถึงโบสถ์หลวงพ่อโสธรเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นภารกิจเรา ฉะเชิงเทราจ้า
เริ่มจากเย็นวันเสาร์เลยผมสอนเสร็จผมก็ไปนวดนอนที่ห้องมันไม่หลับก็เลยลองไปนอนนวดดูระบมเลย2 ชั่วโมงนวดแผนไทยคุณป้าทำกับผมได้คอผมก็ปวดขาผมก็ไป ไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับเราก็คิดว่าการนวดคือการพักผ่อนที่ดีที่ไหนได้ระบมหนักนะครับวิ่งก็ไม่ค่อยรอดอยู่ละนี่คือสภาพของผม วันเสาร์นะครับภาคแบบเหนื่อยๆเอื่อยๆดูสีหน้าเอาเองละกันยิ้มสักหนึ่งทีโอเคนะครับ 6:30 นะครับออกเดินทาง MRT เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราต้องไปต่อรถที่ Airport Link นะครับเราเจอวันพีซก่อนช่วงนี้กำลังดูวันพีซตลอดเลยนะครับลูฟี่ไม่เคยนั่ง Airport Link เลยมันคืออะไรก็ไม่รู้ในหัวนี่ภาพไม่คุ้นเลยนะครับเหรียญก็แปลกสถานที่ก็แปลก นะครับโอ้โหตื่นเต้นมากๆแค่นั่งรถไฟแค่นี้ตื่นเต้นเหลือเกิน มันจะเป็นรถไฟเล็กๆอ่ะแคบๆอ่ะมันก็เหมือนแบบย่อส่วนลงมาเหมือนนั่งรถรางแฮร์รี่พอตเตอร์นะก็ไม่มีอะไรตอนปิดประตูเท่านั้นน่ะเหมือนเครื่องบดอ่ะ ปึ๊บก็คือถ้าพลาดนี่ก็คือนิ้วขาด ผมบอกแค่นี้ นะครับผมก็ไม่รู้ผมก็มาลุคเดิมนะครับใส่เสื้อสีอะไรดีที่มันบางแล้วก็สบายที่สุดผมก็จัดไปเลย นะครับนี่คือ Airport Link ลาดกระบังอีกนิดนึงจะถึงสุวรรณภูมิละมาก่อนเวลา1 ชั่วโมง
Airport Link คืออะไรนะพี่
Airport Link จริงๆแล้วมันก็คือรถไฟฟ้าที่ได้มาจาก เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้ มันของเก่าเขา
เซี่ยงไฮ้เป็นของเก่าที่เขาไม่เอาแล้วแต่มาเป็นของเก่าของใหม่เราคือเข้ามาปรับปรุงมาอะไรของเขา
ของใหม่เรา มันก็เลยไม่ค่อยดี
โอ้โหประตูปิดนี่ยังโหด
โอเค
ยังไม่ทันเริ่มวิ่งเลยนะครับดูน้องหมาก็รู้ต้องมานอนหน้าเซเว่นอ่ะมันร้อนแค่ไหนอ่ะ อีกนิดนึงจะเดินเข้าไม่ได้ละนะครับเนี่ยพี่ๆก็มากันรอบนี้แปลกนะครับผมไม่รู้จักใครเลยรู้จักประมาณ2 คน นะครับน่าจะเป็นพี่ทีแล้วก็พี่คนหนึ่งที่ยังพอรู้จักชื่อบ้างแค่นี้เลยนะครับคนอื่นก็อาจจะเคยเห็นหน้าผมแต่ผมเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าผู้พี่เขาจำไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเพื่อนใหม่ 90% เลยนะครับโอ้โหดูดีครับดูบรรยากาศครับไม่ต้องแนะนำตัวนะครับถึงเวลาจัดเลยทุกคนขาแรงหมดเหมือนเดิม ผมนี่ก็คือติดมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันอุปกรณ์ก็ไม่มีไฟก็ไม่มีใส่เสื้อฟิตเนสด้วยซ้ำเลยทุกคนเสื้อวิ่งอุปกรณ์พร้อมหมด นะครับแต่ผมสู้อยู่แล้วใจผมถึงอยู่แล้วนะครับแต่ร่างกายผมไม่รู้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับเป็นไงลาดกระบัง13ถ่ายป้ายให้ดูนิดนึงจะได้รู้ว่าผมอยู่แถวนี้ ดูบรรยากาศเซเว่นก็ไม่ค่อยมีนะครับระยะก็ห่างมีระยะหนึ่งห่างประมาณ13 โลกว่าจะมีเซเว่นอ่ะ ทุกคนดูนะครับกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่เขารู้จักกันในนามหมึกย่างนะถือว่าวิ่งเร็วนะครับเพจ6เลยนะครับปกติแค่7ผมก็เหนื่อยละนะครับแต่ผมสู้อยู่แล้วนะครับรอบนี้แปลกนะครับพี่นัทที่ผมมาด้วยที่เป็นนักพากย์ให้ผมเนี่ย แกเหนื่อยซะงั้นเพราะมันร้อนแล้วแกก็ เหมือนหอบเฉยเลยอ่ะแกเหนื่อยผมก็เลยตกใจเหมือนกันนะครับช่วงแรกผมก็ต้องดูแลแกเลยให้แกโหลดน้ำตาลโหลดพลังงานคาร์โบไฮเดรตไม่งั้นไม่จบแน่นอน นะครับนี่ก็คือสถานการณ์รอบแรกนะครับอันนี้คือเครื่องบิน747อะไรก็ไม่รู้เขาบอกทุกคนต้องมาถ่ายรูปที่นี่กัน นะครับดูดินะครับมืดมากเราต้องใช้ไฟฉายเลยเห็นไหม นี่คือบรรยากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องประเมินตัวเองดีๆนะครับไม่ได้ง่ายนะขนาดผมวิ่ง50บ่อย ยังไม่ง่ายเลยอันนี้เป็นการวิ่งที่เหนื่อยที่สุดตั้งแต่ผมวิ่งมา เหนื่อยที่สุดตั้งแต่ผมวิ่งมาทำไมล่ะครับมันรู้สึกร้อนมากๆแล้วก็ ทำไมไม่รู้มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ว่า มันฟีลในการวิ่งอ่ะมันแบบ ไม่ค่อยไหวนะครับวันนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ต้องไปให้ได้ไหว้หลวงพ่อโสธรไม่เคยมาแล้วต้องมาให้ได้นะครับผมอาจจะถ่ายไม่เยอะเพราะว่าทางมันตรงอย่างเดียวเลยเนี่ยดูทางดิฮะ วิบากไหมครับอีกนิดนึงนี่ขับมอเตอร์คอร์ได้เลย นะครับยิ่งกว่า trail นะครับเซเว่นเราก็แวะกันโหลดกันคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างไม่รู้จะถ่ายอะไรจริงๆ นะครับพี่ๆทุกคนก็เดี๋ยวผมทำวิดีโอให้แล้วก็มาเอาไปละกัน นะครับถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องไม่ต้องตกใจเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่หายเหนื่อยเลย นะครับโอ้โหสภาพแต่ละคน นะครับเหนื่อยมากๆนะครับสาขาไหนแล้วเนี่ยกลางคืนเนี่ยนี่เราจะมาประมาณตีสองตีสามละน้องๆที่เฝ้าเซเว่นนะหน้าเหมือนกันทุกสาขาเลยผมแปลกมากนี่ผมถ่ายให้ดูเลย เหมือนเด็กแบบมอต้นอะมาเฝ้าน่ารักดีแล้วผมก็ไม่ไหวผมก็เดินไปขอน้องเข้าห้องน้ำเลย รู้ไหมอยู่ชั้น3ห้องน้ำขึ้นบันไดเหนื่อยมากนะครับนี่คือสภาพดูพี่แต่ละคนดิฮะ เป็นไง ผมเคยกินมาม่าที่ไหนล่ะระดับโค้ชมาร์ทไม่ต้องห่วงเรื่องวิ่งเรื่องเล็กสบายมากเรื่องโหลดก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ามีความรู้อยู่แล้วมาม่า1ไข่ต้ม2โหลดไม่รู้จะโหลดยังไงกินทั้งกล้วยทั้งมาม่าโอ้โหเนี่ยครับชีวิตต้องสู้ นะครับจัดเต็มไปเลยทุกคนนะฮะร้อนไหมล่ะดูภาพเอาแล้วกัน มันร้อนไหมล่ะวิ่งครั้งเนี้ย นะครับใครอยากจะมาด้วยเนี่ยบอกมีคนทักมาโค้ชไปเดินด้วยได้ไหม ไม่รู้ว่าผมจะดูแลพี่ได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมยังไม่ค่อยไหวเลย นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็น challenge นะต้องลองฝึกดูก่อนไปลองเก็บมาราธอนดูก่อนนะครับแล้วถ้าอยากมาก็ค่อยมากัน นะฮะดูสภาพแต่ละคน นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยผมเล่าไม่ถูกเนี่ยที่ไหนอ๋อ คลองสวน100ปีตลาดเก่าคลองสวนนะครับตอนนี้ผมกำลังโหลดนมเปรี้ยวอยู่ ไม่รู้มันช่วยหรือเปล่าแต่ใจผมอยากกินนมเปรี้ยวใส่น้ำแข็งเย็นๆ นะครับแล้วก็นอนไปเลยนั่งนอนๆนะครับถามว่าสกปรกไหมสกปรกตั้งแต่เริ่มวิ่งละ ทั้งฝุ่นทั้งนั่งกับพื้นทั้งอะไรนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะคลิปยาวเกิน10นาทีลำบากต้องไปตัดอีกละลง TikTok ไม่ได้อีกแล้วครับ
ทุกคนสู้มาก แล้วผมจะยอมแพ้ได้ยังไง สู้อยู่แล้ว
ทุกสนามนะครับผมจะได้เพื่อนใหม่เสมอนะครับเพื่อนใหม่แบบว่าสนิทกันเลยวิ่งเบียดกันมานั่งคุยกันเลยนะครับนี่คือเพื่อนใหม่ของผมดูข้างๆนะครับไม่ต้องดูสภาพผมนะ นี่เลยนะครับพี่วัดนี่เลยรูปหล่อนะฮะอายุ40เลยนะหน้าเหมือนเพื่อนผมเลยหน้าเหมือน30เลย นะครับดูแลตัวเองดีสุขภาพดีโอ้โห สภาพแต่ละคน นะครับมีอะไรให้กินอีกไหมสู้ใช่ไหมเป็นไงสภาพโค้ชนะฮะอยากจะลบหน้าตัวเองทิ้งเหลือเกินนะฮะ acting ก็มาเป็นไง acting ว่าไม่เหนื่อย โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงนะฮะกับการวิ่งครั้งนี้ไม่รู้จะพากอะไรด้วย นะครับเอาเป็นว่าเราวิ่งตรงยาวๆนะครับไปกับทีมงานคุณภาพ นะครับพี่เขาโหลดผมก็โหลดพี่เขาหยุดผมก็หยุดนะฮะง่ายๆเลยนะครับโอ้โหนี่ถึงละนะครับกอมาเร็วไหมเรามาถึงกันประมาณตี 5นะครับเพราะฉะนั้นเข้าโบสถ์ไม่ได้สรุปเดี๋ยวผมก็ต้องมาใหม่ อาจจะขับรถมาคือมาไหว้จริงๆจังๆนะครับที่นี่แก้บนเขาจะใช้ไข่ต้มกัน นะครับเห็นร้านขายไข่ต้มยาวเพียบเลยขายเหมือนเดิมซ้ำๆเลย นะครับก็มาถึงภารกิจสำเร็จนะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองวัดหลวงพ่อโสธรเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับใครถามว่าผมเคยมาไหมผมจำไม่ได้เลยพ่อแม่อาจจะพามาหรือว่า มาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ผมมาละ นะครับนี่คือภารกิจของผมละ นะครับเหลือเวลา2นาทีผมพูดอะไรดี นะฮะเดี๋ยวลงเกิน10นาทีไม่ได้ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับที่ดึงน้องคนนี้ผมกัดฟันฝืนวิ่งในเพจที่ผมไม่ถนัดนะครับผมจะพยายามจะวิ่งคือไม่จำเป็นจะต้องวิ่งกับระยะที่เราถนัดหรือว่าความเร็วที่เราถนัดเราลองฝืนวิ่งไปเลยนะครับสรุปผมก็ตามแถวหน้าทันผมก็ภูมิใจมากๆนะครับเหนื่อยพักก็หายนะครับแต่ถ้าไม่มาวิ่งเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาอีกนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆถ้าเจอกันอีกผมจะจำชื่อทุกคนให้ได้ผมสัญญาเลย
I love ฉะเชิงเทรา
คือวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยนี่เป็นโบสถ์ใหม่ นะครับเป็นโบสถ์ใหม่ที่เพิ่งสร้างไม่นาน ก็ สวยดีแต่ว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งในห้าพี่น้องที่ลอยน้ำมาในตามตำนานนะก็จะมีหลวงพ่อโสธรหลวง พ่อโต๊ดบางพี นะครับแล้วก็หลวงพ่อวัดแหลมแล้วก็หลวงพ่อเขาตะเคา แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง
พี่นัทมากับผมทุกสนามขอบคุณมากๆพี่นะครับขอบคุณพี่วัดนะครับเพื่อนใหม่ที่ดีนะครับไว้เจอกันพี่ผมจะวิ่งตามพี่ให้ทัน นะครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่นะครับภารกิจนะครับฉะเชิงเทรามีอะไรน่าเที่ยวไหมนะครับใครอยู่แถวนี้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแฟนเพจทุกคน นะครับไว้ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจวิ่งอาทิตย์ละครั้งของผมเอง นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะวิ่งไปอยุธยา80กิโล ใครไหวติดตามดูได้เลยนะครับจะไปไหว้พระใหญ่ชัยมงคลนะครับขอบคุณพี่ทีที่เลี้ยงหมูปิ้งผม นะครับน่ารักมากๆนะผมกิน2ถุงเลยนะพิเศษเลยนะครับกินเหมือนโดมนี่45กิโลจบๆไป นะครับสถานีรถไฟละนั่งกลับดีกว่า นะครับจบด้วยเงินภารกิจ12บาท นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนสายที่หัวลำโพงกลับไปทำงานจบนะครับวันนี้
สงครามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่สนามหน้านะครับจะมาพร้อมกับความฟิตกว่านี้ บ่าย 3นะครับนี่สภาพนะครับหลังจากนอนไป2 ชั่วโมงนะเดี๋ยวสอนต่ออีก3 คนแล้วเจอกันทุกคนนี่ลูกค้าผมกล้ามผมดีไหม